สวัสดีครับชาว Crypto Rangers ทุกคน วันนี้คลิปนี้ผมไม่ได้จะมาแนะนำเหรียญหรือว่าจะมาบอกสัญญาณซื้อสัญญาณขายอะไรนะครับ วันนี้แค่จะเห็นตลาดมันลงก็ เพื่อนๆบางคนก็ถามว่าจะ short ดีไหม อะไรประมาณนี้ คลิปนี้ก็เลยจะมา ทำอะไรบางอย่างให้ดู ว่าแล้วก็ไปตัดสินใจกันเองว่าจะเล่นดีหรือเปล่านะครับ ก็คือ เอ่อ คลิปนี้เราก็จะมาสอนวิธี เอ่อ backtest ดูว่าถ้าเราเล่น short จะเป็นยังไงแล้วกันนะครับผม ก็ง่ายๆนะครับ ก็เข้าไปที่ strategy tester นะครับเอ่อก่อนอื่นแล้วก็เราก็ไปเลือก เอ่อจริงๆแล้วต้องใส่ ตัว indicator ตัวนี้เข้าไป ลองไป search หา ซี ดี ซี นะครับ แล้วก็ เอ่อเราต้องไปใช้ของคุณ อันที่สองนี่นะครับ คุณ D Mindset หรืออะไรเนี่ยฮะ ซี ดี ซี Action Zone Version สอง Strategy Backtest นี่นะครับ อันที่สองนี่นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะสามารถ backtest ขา short ได้นะครับ ตอนนี้ผมใส่เข้าไปแล้วในกราฟ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง วิธี setup ก็คล้ายๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ เข้าไปที่ property นะครับ ก็แล้วก็ใส่ตรง initial capital คุณอาจจะใส่ไปพันหนึ่งก็ได้ จริงๆจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ ผมใส่ไปพันหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น ยู เอส ดี นะครับ แล้วก็ order size ผมก็ใส่ไปร้อยหนึ่ง เช่นเคย แล้วก็ percent of equity ก็ใส่ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตรงส่วน commission ผมก็ใส่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เอามาตรฐานของ เอ่อ Binance แล้วกันนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ถ้าเป็น Exchange อื่นอาจจะมากกว่านี้เป็น ศูนย์จุดสองห้า หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผมใส่ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วกัน เอาไปประมาณนี้ก่อน แล้วก็ไปหน้า Input Input เนี่ย คุณก็ไปเลือกอ่าเราตอนนี้เป็นเป็นเลือก long only ก่อนแล้วกันนะครับ ดูผลของ long ก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น close data นี่นะครับ แล้วก็ตัวอื่นก็ มาเปลี่ยนตรงปีหน่อยแล้วกัน เอาสักปี สิบเจ็ด แล้วกันนะครับผมเริ่มตั้งแต่ปี สิบเจ็ด แล้วก็ จนถึงปัจจุบันนะครับ ปี เก้าเก้าเก้า แล้วกัน โอเค เสร็จปุ๊บเราก็อันนี้ก็คือผล backtest ของ เอ่อขา long นะครับ ของ บี ที ซี ยู เอส ดี นะครับ ผมใช้ บี ที ซี ยู เอส ดี ไม่ใช่ ยู เอส ดี ที นะครับ เพราะว่า ถ้า บี ที ซี ยู เอส ดี นี่จะข้อมูลจะยาวกว่า ก็เลยใช้ บี ที ซี ยู เอส ดี แล้วกันนะครับ ผลออกมาก็ win rate ห้าสิบเจ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำไรอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้ เราไปดูว่าถ้าเราเล่น short จะเป็นไง ก็ลองเข้ามาเปลี่ยนตรงนี้ Input นี่นะครับ แล้วก็อันแรกเลยก็มาลองมาเปลี่ยนเป็น short แค่นั้นแล้วกดโอเค ไปดูผลกันก็ win rate สามสิบหกจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผล ขาดทุนนะครับ ก็ ลองพิจารณากันดูแล้วกันว่าเราควรจะเล่น short หรือเปล่า นะครับ อันนี้คือ ใช้ ซี ดี ซี ดี ซี Action Zone นะครับ ทีนี้เราลองไปดูของ เอ่อ เอ ที อาร์ กันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับ เอ ที อาร์ เราใช้ตัวเดิมได้เพราะว่ามันมีให้เลือก ทั้ง short ทั้ง long นะครับ ก็เราก็ลองไปเลือก อ่าดูผลของ long ก่อนฝั่ง long ก็ win rate ห้าสิบห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีผลกำไร หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่พอเรามาเล่นสมมุติถ้าเราเล่น short ลองดูผล backtest ว่าเป็นยังไง short win rate สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผล กำไรขาดทุนทั้งหมดเป็นขาดทุนนะครับ ขาดทุนอยู่ สี่สิบจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น จริงๆก็ไม่ได้มีอะไร ซับซ้อนเลยนะครับ เพราะว่า เอ่อแนวโน้มของ บี ที ซี ส่วนใหญ่ในระยะยาวมันก็ขึ้นมาตลอดนะครับ เวลามันลงก็ลงแค่ช่วงสั้นๆ แล้วก็มันทำกำไรให้เราได้ไม่มาก ผมเคยบอกอยู่ เสมอว่าผมไม่เล่น short เพราะว่ามันค่อนข้างเสียเปรียบ เวลาเราจะทำกำไรกับมันใช่ไหมครับ สมมุติมันลงมา มันก็ลงได้เต็มที่แค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ทำกำไรได้เต็มที่แค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมี floor อยู่ที่ศูนย์ใช่ไหมครับ ต่อให้มันขึ้นไปเป็นหมื่นเป็นแสนราคา ราคาบิตคอยน์ขึ้นไปเป็นหมื่นเป็นแสน เวลามันลงมาเหลือศูนย์ เต็มที่เราก็ได้แค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กำไรจาก ที่เราต้นทุนที่เราเงินที่เราลงลงเล่น short ไปใช่ไหมครับ แต่เวลาเราถ้าเราเล่นฝั่ง long เนี่ยมันไม่มีเพดาน เราก็จะได้เปรียบเปรียบตรงนี้นะครับ ก็มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่เวลาขาดทุนเต็มที่ก็เหลือแค่ศูนย์แค่แค่นั้นเอง นะครับ ก็เลย ผมก็เลยไม่เล่น short แค่นั้นเองง่ายๆ ไม่ต้องคิดมาก เพียงแต่ว่าการ short เนี่ย มันก็มีข้อดีอยู่ก็คือ เอ่อเราไม่ให้เล่น ขา short ขาเดียวเราควรจะเล่นแบบเหมือนจะเป็น hedging มากกว่า นะครับ เช่นสมมุติว่าเราต้องการสะสม Bitcoin ใช่ไหมครับ แต่เราไม่อยากขายในกรณีที่มันย่อลงมา ใช่ครับ ย่อลงมาในช่วงสั้นๆ เราก็ไม่รู้มันจะย่อไปถึงไหน แต่เราก็ไม่อยากขาดทุนด้วยใช่ไหมครับ เราก็อาจจะเล่นสมมุติเราเล่น spot ขา long อยู่แล้ว นะครับ ถ้าเราอยากจะ hedging เราก็ไปเปิด short หนึ่ง เอ็กซ์ ไว้ก็ได้ ซึ่งไม่ว่าราคาสมมุติพอเราไปเปิด short หนึ่ง เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ อาจจะใช้ Margin หรือว่า Future ก็ได้ไป short หนึ่ง เอ็กซ์ ไว้ เราก็ต่อให้ราคาเปลี่ยนแปลงขึ้นหรือลง เราก็จะไม่ไม่ขาดทุนถูกไหมฮะ เพราะว่าฝั่ง long เราก็จะถ้ามันขึ้น เราก็ได้กำไร แต่ฝั่ง short เวลาถ้ามันขึ้นเราก็ขาดทุน มันก็จะ balance กันไปใช่ไหมครับ เช่นกันในกรณีที่ในทางกลับกันในกรณีที่มันลง ฝั่ง short ก็จะได้กำไร แต่ฝั่ง long ก็จะขาดทุน มันก็ balance กันไป มันก็จะหักล้างกันไป เพียงแต่ว่า เอ่อ เราอาจจะได้กำไรในค่า funding อาจจะเกิดมันติดลบขึ้นมา ฝั่ง short เราก็จะได้ได้กำไรเป็นเป็นค่า funding แทนในกรณีนั้น แต่ ผลกำไรขาดทุนจากการที่ราคาเปลี่ยนแปลงเราก็จะ balance กันไป นี่คือการ hedging นี่คือประโยชน์ของมันเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าจะให้เล่น short pure ๆเลย ผมก็คงไม่เล่นนะครับ นี่คือ กรณีนี้ก็อยากมาฝากให้ทุกคนลองพิจารณากันดูแล้วกันว่าเราควรจะเล่น short หรือเปล่า ลองไป backtest เล่นๆดูก็ได้นะครับ เพราะว่าการ short มันค่อนข้างเสียเปรียบ อย่างที่ผมบอกนะครับ เพราะว่า short มันมี floor เราทำกำไรได้เต็มที่ก็แค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาขาดทุนขาดทุนไม่จำกัดนะครับ พอร์ตระเบิดกันเยอะแยะนะครับ เพราะว่ามันถ้ามันเกิดเด้งขึ้นมาสวนขึ้นมาเนี่ย ยังไงเราก็พอร์ตระเบิดแน่ๆ เพราะมันไม่มีไม่มี ceiling ไม่มีเพดานนะครับ เวลามัน เกิดมันเด้งขึ้นมา ก็ให้ระวังกันระวังกันดีๆก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากจะเล่น short ใครอาจจะเก่งทาง short ผมก็อ่าแล้วแต่แล้วแต่พิจารณา กันเลยนะครับ แต่ถ้ามือใหม่ก็ลองดูคลิปนี้แล้วก็ลองไปพิจารณากันดูแล้วกันว่า เราควรจะไปเสี่ยงกับมันไหมใน ถ้าเราเสียเปรียบ ตรงนี้ขนาดนี้แล้วเรายังจะเล่นหรือเปล่านะครับ ก็ คลิปนี้ก็มาสั้นๆนะครับ ก็แค่อยากจะให้มาลองพิจารณาดูกันว่าเป็นยังไง ลองไป backtest เล่นๆดูกันก็ได้นะครับ โอเค ก็ ช่วงนี้ตลาดก็ยังลงๆ ไปเรื่อยๆ ก็ ใครที่เล่นตามระบบก็ทับมือกันต่อไปนะครับ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบอะไร ตอนนี้การไม่ขาดทุนก็เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะครับ ไม่ต้องรีบไปช้อนนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกว่าช้อนไป ป่านนี้ไม่รู้ช้อนหักไปกี่เจ้าแล้วเนี่ยค่อยๆช้อนกันไปเนี่ย ถ้าใครเข้าไปช้อนใช่ไหมครับเนี่ยช้อนตรงนี้ก็โดนไปแล้วลงมานี้อีก นี่ก็หักช้อนตรงนี้ก็หักลงมาตรงนี้อีก แล้วตรงนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะลงมาอีกหรือเปล่า เกิดมันหลุดตรงนี้ลงมา ก็อาการหนักเลย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาวิเคราะห์ บี ที ซี ต่อแล้วกัน ตอนนี้มันหลุด low นี้ลงมาละ น่าจะต้องเปลี่ยนมุมมองกันใหม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้เอามาสั้นๆเกี่ยวเรื่องการ short ก่อนละกันนะครับผม ถ้าไงชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ